การเปลี่ยนมีสี่แบบ คือเปลี่ยนระหว่างเพื่อค้ากับเผื่อขาย กับเปลี่ยนระหว่างเผื่อขายกับตราสารที่จะถือจนครบกำหนด จากตัวอย่างที่หก เป็นการลงบัญชีซื้อครั้งแรกกับปรับมูลค่ายุติธรรม อันนี้ก็ทำตามปกติ เราจะปรับปรุงจากเพื่อค้าเป็นเผื่อขาย เราก็เครดิตหลักทรัพย์เพื่อค้าตัวเก่า จำนวนก็คือดูว่าอันเดิมอะเท่าไหร่ ตอนเราซื้อมาน่ะ สองแสนสี่ แล้วเราปรับปรุงมูลค่ายุติธรรมไป สามหมื่น แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือ สองแสนสี่ ลบ สามหมื่น ก็คือ สองแสนหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาลงตัวใหม่ ก็คือหลักทรัพย์เผื่อขาย เราดูราคาจากมูลค่ายุติธรรมณวันที่เราเปลี่ยน ก็คือโจทย์ให้มา สามสิบเอ็ด ธันวา เอ็กซ์ สอง คือ สองแสนสาม เราก็ใส่ไปเลย เดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นทุนบริษัทฟ้า สองแสนสาม คราวนี้ตอนซื้อมาแล้วก็ปรับปรุงแล้วเนี่ย มัน สองแสนหนึ่ง อันเก่า สองแสนหนึ่ง อันใหม่เป็น สองแสนสาม แสดงว่ามีกำไร สองหมื่น เราก็ลงเป็นเครดิตกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้น สองหมื่น อันที่สอง เราจะเปลี่ยนจากเผื่อขายเป็นเพื่อค้า ถ้าเผื่อขายเนี่ย มันจะยุ่งยากกว่าตรงที่เราจะต้องเอาขาดทุนหรือกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นมาคิดด้วย วิธีลงก็คล้ายๆอันเดิม เราก็เครดิตหลักทรัพย์เผื่อขายตัวเดิม โดยที่เราดูราคาจากอันเดิมเนี่ย เราซื้อมาแสนสอง แล้วเราปรับปรุงมูลค่ายุติธรรมไป สองหมื่น แสดงว่าตอนนี้เนี่ยหลักทรัพย์เผื่อขายของเราเนี่ยเหลือ หนึ่งแสน แต่ว่าหลักทรัพย์เผื่อขาย เผื่อขายนะคะ จะต้องมีส่วนของกำไรหรือขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นที่ติดตัวมันไป ถ้าเราทำการเปลี่ยนหรือขายเราจะต้องล้างออก อันนี้เราก็ดูจากอันเดิมที่เราปรับปรุงมูลค่ายุติธรรมไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวา เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย มันเกิดขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่ สองหมื่น ด้านเดบิต เพราะฉะนั้นตอนเราเปลี่ยนน่ะ เราจะต้องล้าง สองหมื่น นี้ออก เราก็เอามาลงเป็นขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นขาดทุนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลงด้านเครดิตเพื่อที่จะล้างอันเดิมออก คราวนี้ อันเดิม ของเราเนี่ยที่เป็นหลักทรัพย์เผื่อขายเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย หนึ่งแสน แล้วมีรายการขาดทุนอยู่ สองหมื่น แสดงว่าอันเดิมมาแสนสอง แต่พอเราเปลี่ยนเป็นเพื่อค้า เหลือแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แสดงว่าตอนนี้เราขาดทุน ห้าพัน เราก็ลงขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นเดบิต ห้าพัน ส่วนเปลี่ยนเผื่อขาย กับตราสารหนี้ อันนี้คล้ายๆอันแรก ก็คือลงตัวเก่า ลงตัวใหม่แล้วก็ดูว่ากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ก็ ลงอีกข้างหนึ่ง